สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจสอบถามและติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน Line ID 082-445-6635
คุณกำลังรับฟังพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณ บัดนี้
เป็นเรื่องราวที่มีแอร์โฮสเตสท่านหนึ่งนะครับส่งเรื่องนี้มานะครับต้องเรียกว่าเป็นอดีตละกันนะครับผมจะไม่ระบุนะว่าเขาทำงานในสายการบินใดอะไรยังไงนะครับแต่มันคืออดีตนะครับแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับสายการบินนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นอดีตแล้วมันก็มีความเกี่ยวโยงกับ ที่ทำงานที่เขาทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นแอร์โฮสเตสนะครับ คนที่ส่งเรื่องมาเขาชื่อพี่ฟ้าปัจจุบันนี้พี่ฟ้าอายุ40 47 48หรือเปล่าเพราะว่าเขาอายุมากกว่าผมปี2ปีนะครับก็ได้คุยกันนะครับ ตอนที่คุยกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าทำงานอะไรแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ทำแล้วเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งคุณเนตรที่ ส่งผลถึงปัจจุบันนี้ เราก็เลยบอกว่าพี่มาเล่าได้ไหม เขาบอกเล่าไม่ได้เพราะถ้าเกิดเล่าเนี่ยคนจะรู้เลย อ้าวแล้วถ้าเกิดผมมาเล่าแล้วเขาไม่รู้เหรอบอกคุณเนตรเล่าได้ คนไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดเป็นเสียงของพี่เนี่ยมีคนจำได้แน่เราก็บอกโอเค งั้นเดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้ให้นะครับต้องบอกว่า ตัวละครทั้งหมดนะขออนุญาตเรื่องนี้เป็นชื่อสมมุติเรื่องอื่นๆเนี่ยชื่อจริงหมดเลยแต่เรื่องนี้ขออนุญาตเป็นชื่อสมมุติเนื่องจากตัวเขาเองก็จะมีผลกระทบนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันย้อนไปเมื่อประมาณสัก10 ปีได้แล้วนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวของพี่ฟ้านะครับ พี่ฟ้าเองเนี่ยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสนะครับอย่างที่รู้กันนะครับอยู่ในสายการบินก็จะออกนอกประเทศนะครับระหว่างประเทศนะครับ ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่ามีการบินข้ามประเทศข้ามไปข้ามมาอะไรเงี้ยนะฮะทำให้เขาเนี่ย ชีวิตเรื่องความรักเนี่ย มันไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่เวลาที่มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ตัวเองไม่ได้อยู่ นะแฟนก็จะนอกใจ จับได้ก็เลิกกันไปเป็นอย่างนี้ประจำเลย แต่เพื่อนๆเนี่ยที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เขาก็มีแฟนกันแล้วก็ไม่ได้เลิกลากันก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันผิดแปลกจากคนอื่นหรือเปล่าเพราะคนอื่นเนี่ยมีความสุขสมหวังกันดี นะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ย น้อยใจเอาตรงๆนะพี่ฟ้าก็น้อยใจรู้สึกน้อยใจว่าเห็นคนอื่นเขามีคู่นะครับเวลาที่เขาลงจากสายการบินแล้วนะครับดึกๆก็ต้องขับรถกลับบ้านเอง แต่คนอื่นเนี่ยก็จะมีแฟนมารอนะครับ เขาก็ไม่ได้อะไรมากแต่ก็น้อยใจในความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีความรักที่ดีเลยนะฮะ จนวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าฟ้าเนี่ย นะไม่มีแฟนเขาบอกว่าเอ้ยฟ้า จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะมีแฟนแล้วก็จะครองคู่ให้ยั่งยืนเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ เพราะว่าในบรรดาเพื่อนๆเราที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเป็นสายมู เนี่ยเขาก็จะมูเกี่ยวกับเมตตามหานิยมเสน่ห์ต่างๆเนี่ย ทุกคนเขาไปลงกันหมดเลยนะฟ้าสนใจไหมเผื่อไปลงแบบนี้จะมีผู้ชายดีๆมาชอบสักคนเหมือนที่เราเป็นอยู่ ฟ้าก็บอกว่าไม่เอาอะ ไปลงเมตตาอะไรมันจะช่วยเหรอ จริงๆแล้วมันอยู่ที่นิสัย อยู่ที่คำพูดไม่ใช่เหรอหรือการที่เขาจะชอบเราเนี่ยชอบจากนิสัยไม่ใช่เหรอ เขาบอกอ่ะตามใจถ้าคิดอย่างนั้นก็ตามใจ ก็ใช้ชีวิตอย่างนี้เรื่อยมานะครับ 3-4 คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็จะคุยแต่เรื่องนี้เวลาที่ไปนั่งทานข้าวด้วยกันหรือทำอะไรด้วยกัน 3-4 คนก็จะคุยเรื่องนี้ว่าแบบเฮ้ย เนี่ยที่ตรงนี้มันดีนะ เราไปดูหมอมาแล้วเนี่ยหมอตรงนี้เขาดีมากเลยนะเขาดูโคตรแม่นเลยคือนะตามภาษาผู้หญิงผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับเวลาจับกลุ่มคุยกันก็จะคุยเรื่องนี้ว่าเอ้ยหมอตรงนี้ดังนะหมอตรงนี้ตำหนักเนี่ยดีมากเลย ไปเสริมเสน่ห์โชคลาภเงินทองเนี่ยไปคือคุยกันเรื่องแบบนี้ ฟ้าก็นั่งอยู่ด้วย แล้วมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยเรา ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลย มันก็เริ่มจะหวั่นไหว กับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเกือบทุกวันนะครับ จนวันหนึ่งพี่ฟ้าก็เลยเอ่ยปากบอกว่าแพรว แพรวไปทำที่ไหนมา เราสนใจ แพรวก็บอกว่านั่นไง บอกแล้วไงถ้าสนใจตั้งแต่แรกไปทำตั้งแต่แรกมันก็ไปอยู่ครองโสดอย่างนี้หรอก เอาไหมเดี๋ยวไปทำเนี่ยไม่เกินเดือนเนี่ยมีแฟนเลย จะเอาแบบไหนล่ะหล่อๆรวยๆฝรั่งก็มีอะไรเงี้ย อันเนี้ยเราไม่อยากได้อย่างนั้นน่ะเราอยากได้แค่ มีเมตตามหานิยมแบบมีคนรักใคร่อะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบอยากจะมีคู่แบบนี้ไม่เอาไม่เอานะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันโชคชะตามันถึงเวลามันก็มีของมันเองนะฮะ ก็พากันไป แพรวก็พาไปก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปตรงนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเอาหนักนะแบบหนักนะเอาแบบเบาๆแบบเมตตามหานิยมแล้วกันแบบนี้ เป็นการดูหมอดูดวงครั้งแรกในชีวิตของพี่ฟ้าพี่ฟ้าเล่าให้ฟังว่าเพื่อนๆเนี่ยตอนที่เรียนมหาลัยกันเนี่ยเขาก็ชอบไปดูกัน แต่จะมีคนหนึ่งที่ไม่ไปไม่ไปยุ่งเรื่องนี้ก็คือฟ้านี่แหละนะครับฟ้าจะบอกว่า ดูสภาพหมอสิ หมอยังกางโต๊ะเก่าๆนั่งอยู่เลยเก็บที199 บาท แล้วมาดูว่าคนนั้นคนนี้รวยแล้วทำไมไม่ดูให้ตัวเองรวยทำไมไม่แก้ให้ตัวเองรวยคือเขามีความคิดอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเห็นหมอดูเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย เขาจะดูสภาพเลยหมอดูก็ ยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยนะ ยังกินข้าวกล่องอยู่เลยนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแก้ให้ตัวเองรวยได้ ก็ไม่ต้องมาเป็นหมอดูถูกปะเขาก็คิดอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เขาคิดนะครับแต่วันนั้นน่ะ มันเป็นวันที่เขาแบบว่าเหมือนได้ยินได้ฟังทุกวันนะ ก็เลยลองไปดู สิ่งที่หมอขอก็คือวันเดือนปีเกิด เขาก็บอกว่าถ้าได้เวลาตกฟากด้วย จะดีเวลาตกฟากก็คือเวลาเกิดนะครับ ตัวของฟ้าเองรู้อยู่แล้วว่าเกิดเวลาไหนอะไรยังไงซึ่งมัน ผู้หญิงนะฮะเขาเก็บรายละเอียดอยู่แล้วเขาก็บอกทุกอย่างเลย หมอดูก็ดูมาว่า เนี่ยเดี๋ยวเวลานี้ประมาณสัก 3-4 เดือนต่อไปเนี้ยจะมีผู้ชายมาหานะมาชอบนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยคนเนี้ยคือเนื้อคู่ ฟ้าก็บอกว่ามันไวขนาดนั้นเลยเหรอหมอ มันไม่ได้ไว แต่สิ่งที่มันไวก็คือหมอจะทำให้มันไว เพราะ จริงๆแล้วดวงชะตาเนี่ยมันจะต้องเจออีก2 ปีถึงจะเจอ แต่หมอจะเร่งให้ผู้ชายคนนี้มาหาเรามากขึ้น พี่ฟ้าก็บอกว่ามันทำได้จริงๆเหรอ อ่ะถ้ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆนะ หนูจะให้ค่าดูดวง2 เท่าเลย แต่ถ้ามันทำไม่ได้นะหมอ ให้คืนหนูมา3 เท่าได้ไหม คือเป็นการท้าทายฮะ หมอบอกอ่ะได้ อยากได้อย่างไรล่ะบอกมา ไม่ต้องไปเอาคนนั้นก็ได้เอาภายในเดือนหน้านี่เลย เดี๋ยวจะหาให้อยากได้แบบไหนล่ะพี่ฟ้าก็บอกว่า อยากได้ตี๋ๆขาวๆหล่อๆ ถ้ามีมาจีบนะ อ่ะเดี๋ยวหนูให้2 เท่าเลย 1,999 บาทหนูให้ 4,000 เลย หมอบอกได้ เดี๋ยวหมอจัดให้แพรวเนี่ยหยิก นะหยิกฟ้าแบบ บ่อยๆเลยว่าอย่าไปพูดอย่างนี้กับหมอนะ หมอเขาโมโหเลยนะอะไรเงี้ยก็อย่าไปพูดนะฟ้าบอกว่าทำไมล่ะ คนเรามันจะลิขิตคนมาหาเราได้เหรอมันโชคชะตามันจะเก่งขนาดนั้นเลยคือไปด้วยความไม่เชื่อนะฮะแล้วมันก็เกิดความแย้งในใจนี่ครับ หลังจากนั้นมาผ่านเวลาไปเดือน2 เดือน ก็ไม่มีผู้ชายมาจีบ ฟ้าก็บอกว่าเห็นไหมแพรว โดนหลอกลวงแล้ว เพราะฉะนั้นแพรวกับเพื่อนๆเนี่ยอย่าไปเลย เชื่อเราไอ้หมอเนี่ยมันหลอกลวง มันไม่มีใครจะมาแก้โชคชะตาเราได้หรอกนอกจากตัวเราเอง นะครับก็พูดไปแบบนี้ครับแพรวก็เลยบอกว่า อันนี้มันของเบา เดี๋ยวเราไปหาของหนัก ฟ้าบอกโอ้ยไม่ไปไม่ไปไป ไปทำไมไปครั้งนี้ก็เสียเงินเสียทองไป 1,999 เนี่ย ป่านนี้ไปนั่งกินชาบูไปนั่งกินอะไรสบายแล้วเอาไปให้เขาเฉยๆเลยนะครับ แพรวบอก ครั้งนี้ แพรวออกตังค์ให้ ถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จนะ แพรวกับเพื่อนๆเนี่ย จะเลิกไปหาพวกนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วแพรวกับเพื่อนๆเนี่ยจะเลี้ยงข้าวเลย เอาแบบชุดใหญ่เลยถ้าฟ้าอยากกินอะไรเอาเลยจัดเลยจัดเต็มนะครับ ฟ้าบอกจริงนะบอกจริง อ่ะเดี๋ยวพาไป ก็พากันไปนะครับ คือพาไปเนี่ยมันเหมือน คนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยคล่องแคล่วมากฮะ เหมือนจะรู้จักกับที่นี่โทรนัดโทรเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ ไปแบบโดยที่ว่าไม่ต้องต่อคิวใครฮะก็เข้าไปที่ตำหนักนี้ก็เป็น ทรงเหมือนฤาษี แต่งตัวนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้เจ้าแพรวก็บอกว่าเนี่ยพาเพื่อนมา เพื่อนไม่อยากเพื่อนยังไม่มีแฟนเลย มีความรักครั้งไหนก็แบบผิดหวังตลอดแฟนก็นอกใจนะครับช่วยให้ไอ้เจ้าเนี่ยมันมีคู่ดีๆหน่อยได้ไหมนะครับ หมอเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้แบบไหนล่ะ เองอยากได้แบบไหนบอกมาเดี๋ยวทำให้ ฟ้าก็พูดแบบเดิมเลย ถ้าหมอทำได้จริงนะ หนูให้เงิน2 เท่าเลยทุกคนเนี่ยแบบหยิกฟ้ากันหมดเลยบอกว่าครั้งเนี้ยนะเพื่อนๆบอกว่าขอได้ไหม ขอให้เชื่อหมอ นะฮะไม่ต้องไปเถียงแบบนี้ได้ไหมฟ้าบอกโอเคโอเค เดี๋ยวจะลองเชื่อสักครั้งหนึ่ง บอกวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนเดิมครับเขาบอกอ่ะดูสิ มันจะได้ไหมนะครับ ในระยะเวลา1 เดือนต่อไปนี้ถ้ามีคนมาจีบลักษณะนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะ ให้ยอมรับเขาไปเลยนะ เขาคือคู่ครองของเรา ฟ้าก็อดแย้งไม่ได้ อีหมอเจ้านั้นน่ะบอกจะมาภายใน1 เดือนป่านนี้2 เดือนกว่ายังไม่เห็นมีใคร และครั้งนี้จะมาเหรอ แล้วราคาที่มาหาเนี่ยแพงกว่าตรงนั้นน่ะ หลายเท่าตัวนะ กับการที่มานะฮะเท่าที่รู้จากเพื่อนๆนะครับ เขาบอกอ่ะ แล้วถ้าไม่มาละหมอจะให้ทำยังไง ถ้าไม่มา มึงกลับมาหากูอีกครั้งหนึ่งมึงมาด่ากูได้เลย นะครับ อ่ะโอเคตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นมาผ่านเวลามา1 เดือนเต็มๆไม่มีใครมาจีบมาอะไรนะครับ ไปบินไปอะไรก็มีการทักทายปกติไม่ได้มีสำเนียงว่าจะมาจีบมาชอบแล้วลักษณะที่หมอบอกเนี่ยก็ไม่ได้มีตามนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจว่าเอาวะเนี่ยผ่านเวลาเดือนนึงเนี่ยพวกเธอเป็นไงล่ะไม่เห็นมีใครมาเลยนะครับ บรรดาเพื่อนๆก็งงกันว่าเฮ้ย หรือว่าตัวเองไม่ยอมน้อมรับกับสิ่งที่หมอให้โอ้ไม่เกี่ยวหรอก พวกเธอเลิกงมงายได้แล้ว แล้วเธอก็ไปบอกหมอเธอด้วยนะว่า มันหลอกลวงมันไม่จริง นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเดือนหนึ่งไม่มา ไปด่าเขาได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวฟ้าจะไปเองนะครับ หลังจากนั้นมาฟ้ากับเพื่อนๆเนี่ยก็พากันไป นะครับแต่เพื่อนๆก็เตือนบอกช่างเถอะอะไรเงี้ยมันอาจจะมาอีกล่าช้าอีกหน่อยบอกไม่ได้นี่มันเกินมาแล้วนะครับ พอไปถึงตำหนักตอนนี้นะครับก็มีคนนะครับมานั่งกันเต็มเลย นะครับ แซงคิวเข้าไป ฟ้าก็เอ่ยเลยบอกว่า พี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ในนี้นะที่มากันนะ อยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง หมอคนนี้เคยดูเราไว้ว่า1 เดือน จะมีผู้ชายลักษณะนี้มาจีบ เสียเงินเสียทองไปหลายพันมากเลย แล้วตอนนี้มันเกินเดือนมาแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครมาจีบมาอะไรเลย หมอคนนี้หลอกลวง สักพักหนึ่งหมอคนนี้ลุกขึ้นยืน แล้วก็บอกว่า ถ้ามึงคิดว่ากูหลอกลวง ได้ อยากได้เร็วๆใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปคืนนี้ได้แน่ ฟ้าบอกว่าอ่ะเต็มที่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดไม่มีใครมาหานะ และถ้าเกิดว่าจะเสกอะไรก็เสกมา อยากรู้เหมือนกันว่าจะเสกได้จริงไหม นะครับ เขาบอกอ่ะโอเคทุกคนเป็นพยานนะ ถ้าพรุ่งนี้ฟ้ามาที่ตำหนักนี้ได้แล้วไม่ได้เจออะไรเลย มาแบบสภาพครบถ้วนแบบนี้นะครับ ทุกคนเตรียมตัวอพยพจากตำหนักนี้ไปที่อื่นแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีกเลย ซึ่งมันเป็นคำพูดที่แบบทุกคนเนี่ยที่กำลังรออยู่เนี่ยอึ้งหมดเลยนะ เพราะว่ารู้เลยว่าเฮ้ยมันเกิดความไม่มั่นใจแล้วไงว่าแบบ สรุปแล้วตำหนักนี้มันจริงไหมวะ นะครับ หลังจากนั้นก็กลับบ้าน ตัวเองก็มีไฟบินแล้วก็ได้ไป เดินทางไปต่างประเทศนะครับในค่ำคืนนั้นนะต่างประเทศแล้วก็มีไฟบินกลับมาที่เมืองไทย ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งขับรถกลับคนเดียว แล้วก็นึกในใจว่าเฮ้ย คืนนี้คงจะมาแล้วอยากเจอเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ฟ้าเนี่ยนะระหว่างที่ขับรถ 5 ทุ่มกว่าเป็นปกติของการที่จะมีเที่ยวบินกลับมาแล้วก็ถึงเวลาก็กลับบ้านประมาณ 5 ทุ่มนะครับไปพักผ่อน ขับรถมา ระหว่างนั้นก็ขับเปิดเพลงปกติเลยนะครับก็โทรหาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนนี้ถึงนี่แล้วนะอย่างเงี้ยจะกลับไปแล้วนะครับ ขับรถไปสักระยะหนึ่ง ความรู้สึกในรถ เท่าที่คุณฟ้าบอกนะครับ มันเหมือนเปิดแอร์แต่ไม่เย็น ก็คิดว่าแอร์ในรถเนี่ยมันเสียหรือเปล่า พอเร่งไป22 23เนี่ยมันก็ยังรู้สึกไม่เย็นมันมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างนั้นก็ขับรถไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแอร์มันเสียวะ ก็เลยเปิดกระจกลงนิดหนึ่งเพื่อให้ลมมันเข้ามานะครับ พอเปิดกระจกลงนิดหนึ่งเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า นะฮะเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ย มันแวบเข้ามาในรถ นะครับเหมือนมันมีแบบ คือบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรแต่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมันเข้ามาในรถอ่ะก็เลยดันกระจกขึ้นเหมือนเดิมปิดกระจกขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะ นะฮะก็ขับไปเรื่อยๆครับ พอขับไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหูข้างขวาของคุณฟ้าเนี่ย มีเสียงกระซิบว่า มึงอยากลองกับกูเหรอ แล้วเขาก็ตกใจฮะกับเสียงสิ่งนี้เขาหักพวงมาลัย พอหักพวงมาลัยเนี่ยรถเนี่ยมันไปเบียดกับข้างทางนะครับแล้วมันก็กระเด้งฟาดตุ้ม นะครับแล้วก็กลับมา อีกข้างหนึ่งอะไปฟาดกับรถอีกคันหนึ่งตุ้ม ตัวฟ้าเนี่ยแบบหัวโขกไปโขกมาเนี่ยด้านขวาที่ได้ยินเสียงกระซิบเนี่ยนะครับเลือดเต็มโกกหูเลย นะฮะเพราะว่ามันไปฟาดกับกระจกนะเบลมันก็ ล้างไปล้างมานะครับเพราะว่ามันความแรงของรถนะครับ แล้วด้านซ้ายด้านขวานี่กระแทกควันขึ้น นะแอร์แบ็กทำงาน วุ่นวายมากตอนนั้นมีความรู้สึกว่าแบบอะไรวะเนี่ย นะฮะในระหว่างที่ มัน dead air ตรงนั้นมันพอมันชนกันเสร็จมันเงียบนะครับพอมันเงียบตรงนั้นไอ้เสียงตรงนี้มันมาอีกแล้ว มึงอยากลองกับกู กูมาแล้วไงมึงอยากลองกับกูเสียงดังขึ้นดังขึ้นจนฟ้านี่กรี๊ดอย่างดัง สักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะกระจกป๊อกป๊อกป๊อก คู่กรณี จากรถนี่มันฟาดแล้วก็ไปชนอีกฝั่งหนึ่งฮะไปชนกับรถนะฮะคู่กรณีเขาก็ได้รับผลกระทบเขาก็ลงจากรถมาแล้วก็มาเคาะประตู แล้วสักพักหนึ่งก็เปิดประตูมา เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำงานหมดแอร์แบ็กทำงานอะไรทำงานก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเขาก็เรียกกู้ภัยมาอะไรมาก็มาดูรถ ฟ้าก็นั่งขดตัวอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันกลัว นะฮะเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยแต่ตัวเองก็บาดเจ็บนะฮะไม่ได้มากมายนะครับ แต่มีความรู้สึกกลัวมากกว่า ก็เรียกประกันมาเรียกโทรเรียกพ่อเรียกแม่มาพ่อแม่ก็มานะครับแม่ก็มาดูว่าเป็นไรลูกอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พากันไป นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เล่าให้พ่อแม่ฟังว่าหนูได้ยินเสียงใครมาตะโกนที่หูเนี่ย นะครับว่า อยากลองกับกูเหรออะไรเงี้ย ฟ้าก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยไปตำหนักหนึ่งมานะครับ แล้วก็ไปท้าทายอะไรแบบนี้ครับกับตำหนักนี้ว่ามึงไม่จริงหรอกเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะสุดท้ายก็รู้ถึงเพื่อนที่ชื่อแพรวชื่ออะไรเนี่ยฮะก็พยายามโทรนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็รับบอกว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็เข้าโรงพยาบาลไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลก็คือ เสียงอันนี้มันมาอีกแล้วฮะ แล้วก็พูดว่ากูมาแล้วไง กูมาแล้วไงมึงอยากลองกับกูเหรอกูมาแล้วไงนะครับ แพรก็ไอ้ฟ้าก็กรี๊ดแบบกลัวมากคุณแม่ก็มาจับตัวบอกเกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้นลูกนะครับ มันมีเสียงแว่วมาตะโกนมานะครับ นะ สักพักคุณพ่อบอกว่าเห็นท่าจะไม่ดีแล้วก็ถอดพระมาคล้องให้นะครับตามปกติของลูกผู้ชายที่คล้องพระก็ถอดพระมาคล้องให้ อาการนี้มันก็ยังเป็นอยู่ ไอ้เสียงตรงนี้มันก็ยังก้องก้องก้องมาอยู่นะครับก็ทำแผลทำอะไรเสร็จก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนะครับ ก็ออกจากโรงพยาบาล พอออกจากโรงพยาบาลมาพ่อกับแม่ก็บอกว่า สงสัยต้องพาไปวัดหน่อยแล้วเพราะว่าอาการไม่ค่อยดีนะ ก็พาไปวัดที่นับถือกันครับ พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าน่ะ พามาวัดเนี่ยสงสัยไป โดนอะไรมาหรือเปล่านี่เขาก็ทักตามภาษานะครับท่านก็ให้อาบน้ำมนต์ให้ทำโน่นทำนี่นะครับทำสิ่งต่างๆอาการนี้มันก็ไม่หายอีกนะครับไม่หายก็มีเสียงตะโกนแว่วมา แล้วทางพักหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ของแพรวเนี่ยบอกว่า เนี่ยไปลองดีกับหมอคนนั้นน่ะไปขอเข้ามาเขาเลย ฟ้าก็บอกไม่ไป ถ้าแน่จริงเอาให้หนักกว่านี้สิ เขาไม่กลัวหรอกไอ้แค่เสียงเนี่ยจริงๆมาเป็นตัวเป็นตนเลยนะฮะก็ยังมีคำพูดแบบนี้ใส่ไปอีกนะครับ สักพักก็บอกว่าเอาแล้วแต่ละกันฟ้านะแล้วแต่ละกันเพราะว่าแพรก็เตือนแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาพระท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าหายจากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มาสิ่งที่จะแก้ได้หรืออะไรได้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้นะ เขาก็แนะนำให้ไปที่โบสถ์พระแก้ว พระอาจารย์ก็บอกว่าเข้าไปกราบ พระแก้วมรกตที่โบสถ์สินะพาลูกๆไป อาการแบบนี้มันจะได้หายลง ที่โบสถ์พระแก้วนะต่อให้คุณโดนคนโดนของมาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเข้าไปเนี่ยมาลายหายสูญหมด เพราะฉะนั้นไปกราบ นะแล้วก็ไปบอกกล่าวว่าอะไรสิ่งที่ตามมาเป็นอัปมงคลเนี่ยขอให้ออกไปให้หมด แล้วเวลาออกจากโบสถ์พระแก้วมา ให้เอาน้ำมนต์ที่อยู่ตรงหน้าโบสถ์น่ะล้างหน้าล้างตาแล้วก็ดื่มนะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็พาลูกไป ฟ้าเข้าไป ไปเข้าโบสถ์พระแก้วแล้วก็ไปกราบแล้วก็พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่พระท่านบอก แล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยมาล้างหน้านะครับ สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อแล้วมันก็เกิดขึ้นกับฟ้าก็คือ ระหว่างที่เอาน้ำมนต์นะฮะถ้าใครไปโบสถ์พระแก้วจะรู้จะมีขันน้ำมนต์ใหญ่ๆนะฮะตั้งอยู่ตรงหน้านะครับ ระหว่างนั้นนะครับเขาก็นะ ล้างหน้าล้างตาบางคนก็เอามาพรม ก็ระหว่างที่เอาน้ำมนต์เนี่ยฮะ ไหลไปที่มือกะว่าจะล้างหน้า พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันติดมาในมือก็คือเป็นคราบดำๆที่แรกคิดว่าเป็นเครื่องสำอางหรือเปล่า แต่น้องฟ้าเนี่ยบอกว่าวันที่ไปอ่ะ หนูไม่ได้ใช้เครื่องสำอางไปเลยไปหน้าสดๆเลยแม้แต่ลิปสติกก็ไม่เคยทาไปเพราะว่ารู้อยู่แล้วจะต้องไปล้างหน้าไปอะไรแบบนี้หนูก็ไม่ได้ทาไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ พอเอาน้ำมนต์น่ะ มาล้างหน้าล้างตาเนี่ย มันเหมือนมีคราบอะไรดำๆเนี่ยมันออกมันติดมือ พ่อแม่ก็งงนึกว่าหน้าตาเนี่ย ใช้เครื่องสำอางอ่ะคิดแบบเดียวกันนะครับ จนแม่เนี่ย เอามือแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ย ราดใส่มือแล้วก็ล้างหน้าให้ลูก เป็นคราบอีกฮะ เป็นคราบติดมือมาอีกเขาบอกเอ้า เป็นคราบได้ไงนี่ครับก็อยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าเข้าอีกครั้งเถอะเข้าโบสถ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เข้าโบสถ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับวนไปอีกรอบหนึ่งไปเข้าโบสถ์แล้วก็กราบบอกว่า สิ่งใดที่ นะที่เผชิญมาเนี่ยขอให้มาลายหายสูญขอให้พระแก้วมรกตปัดเป่าออกให้หมดนะครับเพราะว่าไปครั้งแรกเนี่ยคนเยอะ อาจจะตั้งจิตระลึกถึงไม่ได้นะครับ ก็ตั้งจิตตั้งใจเลยแบบตั้งปณิธานเลย ออกมาจากโบสถ์เอาน้ำมนต์ล้างอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าครั้งนี้ไม่มีแล้ว นะครับไม่มีแล้วนะครับพอหลังจากนั้นมาก็ออกนะจากโบสถ์พระแก้วมาแล้วก็เล่าให้แม่ฟังถึงเรื่องนี้นะครับ แม่ก็บอกว่าอย่าไปเลยตำหนักอะไรพวกเนี้ย ดีไม่ดีอ่ะจะได้สิ่งไม่ดีกลับมา มันอาจจะดีชั่วคราวก็ได้แต่หลังจากนั้นพอเราดวงไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอย่างที่แม่บอกจริงๆนะครับพอหลังจากนั้นมาตัวเองก็หายดีฟ้าก็หายดีก็ไปทำงานตามปกติ <coughs> พอไปทำงานตามปกติเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาจะพูดกันเหมือนเดิม เนี่ยพูดกันเหมือนเดิมว่าเฮ้ยตรงเนี้ยปังมากเลยถูกหวยมั่งอะไรเขาคุยกันไปสักพักหนึ่ง นานไปนานไปฟ้าก็เฝ้ามองสิ่งนี้ว่า บรรดาเพื่อนๆจะเป็นยังไงต่อนะครับ คนแรก แฟนเริ่มมีปัญหานะครับ ไปคบคนที่ติดยา นะครับแล้วก็มีคำพูดนินทากันว่าไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าออยเนี่ย มีแฟนแฟนมันติดยาตอนเนี้ยแฟนมันอารมณ์ร้อนซ้อมนะครับพอซ้อมแล้วก็มีแผลที่ใบหน้าก็มาทำงานไม่ได้อายเพื่อนๆลุกลามไปทีละคนสองคน จนมาถึงแพรว แพรวเนี่ยมีแฟนที่ดีมารับมาส่งมารับมาส่งตลอดนะครับ หลังจากนั้นมานะครับผ่านเวลาไปได้หลายเดือน แพรวมาสารภาพกับฟ้าว่า แฟนเขาเนี่ย ไปมีเมียน้อย จับได้ แต่ฟ้าห้ามบอกใครนะ รู้กันแค่สองคนนะ แล้วแพรวก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่า ฟ้า เนี่ยตอนนี้ เราไม่เหลือใครแล้วนะ เราจับได้นะแล้วเงินทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเราก็ไว้ใจ เวลาที่ฝากเงินต่างๆเนี่ยเราก็ให้แฟนเราเป็นคนไปฝาก สุดท้ายเนี่ยเราไม่เหลืออะไรเลย และสิ่งที่มันตีกลับมาก็คือ เขาไม่มีตังค์เลยนะครับเงินดงเงินเดือนบัตร ATM ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทุ่มเทผู้ชายคนนี้หมดนะครับ ฟ้าก็เลยบอกว่านี่ไง เราบอกแล้ว ว่าความรักที่มันมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ยั่งยืน มันไม่เหมือนความรักที่มาโดยธรรมชาติ ถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนดีนิสัยดี มันก็ต้องมีคนเห็นค่าเราแล้วก็มารักเราด้วยบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่รักเพราะว่า ให้ใครมาทำเสน่ห์ให้เรา นะครับ ฟ้าก็บอกว่าเราเนี่ยผ่านยุคผ่านเวลามาแม้เราจะโดนอะไรไปเนี่ยเราก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนของเรานะ เขาอาจจะมีของจริงก็ได้ แต่คนที่ดีๆเนี่ยเขาคงไม่มาทำใส่เราหรอก มันคงเป็นคนที่ไม่ดีที่มาทำใส่เรา เพราะฉะนั้นในกลุ่มเพื่อนๆเราเนี่ยไปหาคนที่ไม่ดี มันก็ได้ไม่ดีกลับมา ฟ้าไม่อยากจะซ้ำเติมแพรวนะ แต่ฟ้าอยากให้แพรวคิดใหม่ แล้วก็เลิกไปหาไอ้ตำหนักแบบนี้ได้แล้ว ตั้งใจเป็นคนใหม่ทำมาหากิน เราได้มาทำเป็นแอร์โฮสเตสตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วเงินเดือนก็ดีแต่งตัวก็สวย เพราะฉะนั้น ไม่นานหรอกก็จะมีคนที่ดีมาหาเรา ฟ้าก็ฝากเตือนบรรดาเพื่อนๆสุดท้ายก็ทำงานไปนะครับ ได้ปี2ปีคุณฟ้าก็ได้พบรัก กับผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ ดูใจกันสักพักหนึ่งครับสุดท้ายได้แต่งงานกัน แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าให้คุณฟ้า เลิกทำงานตรงนี้ได้ไหมไปช่วยกิจการเขาครับ ปัจจุบันนี้คุณฟ้าก็เลิกทำงานเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ได้ไปอยู่กับสามีปัจจุบันนี้ก็มีลูกนะครับ ที่น่ารัก2คนแล้วก็ช่วยงานสามีแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ นี่คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เขาได้ประสบพบเจอมาในขณะที่เขา เป็นแอร์โฮสเตสนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้นะพี่เนตรลอง เอาเรื่องของฟ้าไปถ่ายทอดดูนะครับว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ได้ฟังกันเพราะเขาเองเนี่ยตอนที่เขาเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาฟังเรื่องผีแล้วครับเพราะว่า ในตอนนั้นน่ะก็จะมีรายการของพี่ป๋องเนาะก็จะรู้กันดีว่าตอนนั้นก็จะมี ฟังกันนะครับใน The Shock นะครับเป็นวิทยุ FM แต่ตอนนี้นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็ดูใน YouTube ได้แล้ว แล้วตัวฟ้าเองก็ได้มีโอกาสได้ฟังนะช่องพี่เนตรนะครับก็เขาบอกว่า เรื่องนี้น่าจะเหมาะกับพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนก็เลยฝากเรื่องนี้มานะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าให้ฟังครับผม